Hello everybody, hello everyone. See you again. Hello 大家好 สวัสดีค่ะทุกคนสำบายดีพี่น้อง พบกับ Jennifer นะคะ วันนี้กำอยากกินโดย Jennifer ละ Jennifer 出場啦大家。 Today my name is Jennifer. กำอยากวันนี้ก็จะมาพบกับ Jennifer นะคะ Jennifer จะมาทำอะไร Jennifer จะมากินครับพี่น้อง Jennifer เลย食嘢啊，食嗰啲泰國粉啊。 <laughs> วันนี้ Jennifer ก็จะออกมากินอ่าก๋วยเตี๋ยวหมูอ่าเนื้อตุ๋นนะคะ ทำแล้วค่ะ เดี๋ยวมาปรุงค่ะพี่น้อง เพราะว่า Jennifer หิวมากเลย ทีนี้ Jennifer ก็จะไม่เลือกแล้วนะคะ อะไรก็จะกินดะนะคะ พี่น้อง Jennifer 咧唔揀咁多噶啦，啲食物，因為實太肚餓啦，有乜就食乜噶啦。ก็มีอะไรก็จะกินอันนั้นแล้วก็ Jennifer หิวหน้ามืดครับพี่น้อง <laughs> หน้ามืดเลยค่ะ หิวหน้ามืดมากเลยค่ะ มือไม้สั่นไปหมดเลยจ้าพี่น้อง เพราะว่าหิวมากค่ะ ใส่น้ำส้มก็ไปก่อนจ้าพี่น้อง ใส่น้ำส้มสักสองกระบวย มันก็เยอะนะ น้ำส้มเอ่อสองกระบวยนี่ไม่รู้กี่ช้อนนะพี่น้องนะ ทีนี้ก็อย่าลืมใส่พริกนะคะ อย่าลืมใส่พริกป่น 落啲誒糖啦，落啲醋落去，落啲辣椒粉落去。今日食牛腩粉啊！今日食牛腩粉，泰式牛腩粉。ก็จะวันนี้จะไม่ใส่ถั่วงอกนะคะ คือจะใส่คะน้าค่ะ จะใส่ผักคะน้าเพราะว่าเนื้อเนี่ย เนื้อตุ๋นเนื้ออะไรพวกนี้มันจะเข้ากับคะน้าค่ะ พี่น้อง มาเด้อจ้ามาแซ่บๆน้ำกันพี่น้อง มากินน้ำกันค่ะ โอ้ยเดี๋ยวเอาพัดลมก่อนโอ้ยล้อฟงสินเนี่ยสถายหยิดชดหอนนะยาย 啊，有風扇啊，差唔多，ก็มีพัดลมเปิดพัดลมก็ยังชั่วจากพี่น้องเพราะว่าเหงื่อแตกเหงื่อแตนเลยค่ะ เหงื่อแตกเหงื่อแตนพี่น้องเมื่อเช้ามันยังมันยังอ่าเย็นเย็นอากาศเย็นเย็นนะ啊，今朝早咧係覺得涼涼地㗎，而家咧而家咧天氣咧比較熱啊，大家我出汗啊，ก็จะปรุงไปแล้วก็จะมาชิมนะคะ ก็ใส่หัวไชเท้าเข้าไปด้วยตุ๋นนะคะ ใส่หัวไชเท้าเข้าไปด้วยค่ะ พูดแล้วก็น้ำลายไหลพี่น้องเอ้ยอยากกิน講啦，流晒口水啊，想食， <laughs> 實太肚餓啦，Jennifer 唔揀咁多啦，又酸又辣啦，刺激啦，刺激到 Jennifer 啦，唉。
อืมอร่อยแล้วพี่น้อง หวานหวานเปรี้ยวๆจ้า มากินค่ะ แต่ก็ใช้เสกลา มากินครับพี่น้อง ใส่กระเทียมเจียวไปเยอะเลย เพราะว่าชอบกระเทียมเจียวจ้า ก็ตายอุ่นไงเลยโต ก็จะชามใหญ่นะคะ เพราะว่าใส่ผักไปเยอะจ้ะพี่น้อง เป็นไงคะ Jennifer มาชุดนี้สวยไหมคะ สีสันสดใสนะคะพี่น้อง ผมก็จะสั้นลงทุกทีทุกทีเลยพี่น้อง ก็อยู่เลยแล้วก็เถาฟ้าแล้วอยู่เลยอยู่ตื่นนำที่ติงกายปืนลอยให้เชิงเชิงที่แก ที่ติงกายลอยจที่เฮาเลยก็會變短啲，唔知點解嘅喎，咁奇怪嘅，啊咁邪嘅。 <laughs> 食嘢都要要靚嘅，大家 Jennifer 食嘢都要靚。ก็ Jennifer กินอะไรก็จะสวยนะคะ Jennifer นะคะ กินไปด้วยก็สวยไปด้วยค่ะ กลัวไม่สวยค่ะ เวลากินนะคะ อืม เนื้อตุ๋นมันหอมจ้ะพี่น้อง รสชาติอร่อยมากเลยค่ะ เนี่ยหน้าหน้าหนาวเนี่ยต้องกินแบบนี้จ้ะ มันจะได้อุ่นๆจ้ะพี่น้อง คือมันไม่อุ่นแล้วเนี่ยมันร้อนแล้วเนี่ย <laughs> ช่วงเช้าอากาศจะหนาวจ้ะ เพราะว่าช่วงกลางวันเนี่ยมันจะร้อนจ้ะพี่น้อง 有啲有啲人話咧，誒拍片啊，食嘢俾人睇啊，人哋唔中意噶咁樣噶喎。 <laughs> 有啲人中意，有啲人唔中意，有啲人話拍嗰啲煮餸嘅片咧，啊會人哋中意睇，其實唔係嘅，一樣嘅。我睇過我我睇過我誒、呃、做嗰啲誒拍片啦，我睇翻我之前煮餸同埋唔煮唔煮餸咧係一樣嘅。 <laughs> 一樣冇咁多人睇嘅。
因為我做咗冇幾耐啊，大家我新我拍新片咧，我我啊再申請過啊嘛，我做第二 part 噶啦，第二次噶啦，嗰啲 YouTube 申請咗第二次啊，所以咧冇咁多人睇啊，舊嗰陣時咧就多人睇啲，我啊我又唔記得 password 啦，係嘛？我又取消晒嗰啲誒之前拍過嗰啲嘢誒，成四百幾啊 video 㗎，拍咗，而家唔知幾多啦，而家我都冇睇到。ก็บางคนก็จะชอบแบบคลิปแบบสนุกเฮฮาแบบนี้นะคะ ออกมากินสไตล์แบบนี้นะคะ ก็จะชอบนะคะ จะชอบดู บางคนก็จะชอบดูคลิปทำกับข้าว แต่ส่วนมากที่กบน้อยวิเคราะห์มาแล้วนะคะ ทุกคลิปที่ทำมา ก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยมีคนดูเท่าไหร่นะคะ <laughs> แต่บอกว่าถ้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 าบอกว่าคลิปทำกับข้าวคนจะดูเยอะไม่ต่างกันค่ะ คลิปแบบสนุกสนุกสนานเฮฮาแบบนี้ก็ไม่มีใครดู คลิปทำกับข้าวก็ไม่มีใครดูค่ะ คือคนดูไม่เยอะจ้ะ พอๆกันจ้ะพี่น้อง แล้วก็มาทำคลิปทำกับข้าวมั่ง แล้วก็มาแบบ อ่า สนุกเฮฮาแบบคลายเครียดมั่งจ้ะพี่น้อง煮餸嗰啲片咧就煮餸嘅片啦，食嘢同埋搞啊搞下氣氛咧，另外嘅大家，嗯誒令到咧冇咁悶啊，成日睇煮餸都會悶㗎，係咪？要誒誒輕鬆嘅時間啊，大家。所以大家就見到我誒唔同款出嚟嘅，係咁樣嘅。如果我諗到餸咧，我會整俾大家睇噶啦，會拍片噶啦。如果諗唔到餸咧，就咁樣出嚟噶啦，搞下氣氛啦，娛樂下大家咁啫。有啲人中意睇，有啲人唔中意睇，誒，都正常嘅。有啲人咧，誒無聊啲嘢，好多人都睇㗎，中意睇啊。誒，各有唔同啦，係嘛？有啲無無聊聊，好多人中意睇㗎。 <laughs> 嗱，你見到我食嗰啲泰國餸咧，你見到你都會想食啦，係咪啊？你都會想試下啦。
等遲啲啦，有啲泰國餐廳嚟請我噶啦，請我做宣傳噶啦， <laughs> 宣傳嗰啲誒泰國餐廳，等下啦。 <laughs> 好熱啊，大家，哎，坐好先，坐得唔好就會跌落去噶啦。นั่งไม่ดีก็จะหงายท้องนะคะ เพราะว่าเก้าอี้มันเล็กค่ะ มันมีเก้าอี้อยู่นะ เก้าอี้สวยๆมีอยู่นะ แต่ว่าไม่เอามาค่ะ เพราะว่ามันเก้าอี้นั่นมันเลื่อนได้ค่ะ เป็นเก้าอี้นั่งสำหรับหน้าจอคอมพิวเตอร์จ้ะ我熄風扇先，吹得我頭髮都亂晒。費事啊，撥嚟撥去咧頭髮， <laughs> 不不停吹入口啊嗰啲風，但係唔開佢又熱嘅喎，唉嗱嗱聲食啦。嗯，有呢個誒牛腩啦，有呢個白蘿蔔啦，有芥蘭啦，又又有誒金邊粉嘅，我落咗少少粉，我快啲食，我我我就會食多啲菜，落多啲菜。เส้นก็จะกินหมดเลยนะคะ วันนี้ก็จะมาไวไปไวจ้ะพี่น้อง Jennifer ก็จะมาทักทายทักทายท่านผู้ชมนะคะ เดี๋ยวกบน้อยจะว่าหาว่า Jennifer ไม่ออกมาเลยใช่ไหม เดี๋ยวจะส่งกลับดาวอังคาร กลัวจ้ะพี่น้อง 如果唔出嚟啊，田雞仔又唔制啦，田雞仔就送我翻去呢個火星啊，係嘛？嗱嗱聲出嚟啦，見到大家啦。過埋佢又話我懶噶啦，又話 Jennifer 懶噶啦，田雞仔。牛腩，เนื้อเปื่อยนะคะ เป็นเนื้อเปื่อยค่ะ เปื่อยพอดีกินเลยจ้ะพี่น้องเนื้อเปื่อยเนี่ยอร่อยมากเลยค่ะ นี่ก็ให้เมเกาะเงาหลามกันอันนี้ก็จะเป็น อ่า เป็น เป็นหมูนะคะ เป็นเนื้อเปื่อยของอเมริกาค่ะ ไปซื้อมา ของอเมริกามันจะไม่ค่อยมันจ้ะพี่น้อง 美國牛腩咧冇咁肥啊，大家佢冇乜油嘅。如果你你買嗰啲誒急凍嗰啲，平時誒、呃、你買嗰啲誒誒，譬如就咩叫咩啊？雞堡啊，就就會肥啲噶啦，嗰啲大陸急凍嗰啲貨唔知邊度嚟啦，我都唔知噶，唔清楚噶。
但係我買呢個咧就係美國嘅，寫住美國啊嘛。一路食一路出汗。 <laughs> 嗱，今日咧，阿田雞仔會炒辣椒辣椒油俾大家睇嘅，等下先啦，等晏少少先。ก็วันนี้กบน้อยก็จะทำผัด เอ่อเป็นเอ่อผัด ผัดน้ำพริกเผาแคบหมูให้ดูนะคะเดี๋ยวสายๆหน่อยนะคะ เย็นๆนะ ก็ต้องรอเย็นๆก่อนนะคะพี่น้องเดี๋ยวจะทำคลิปทำอ่าน้ำพริกผัดให้ดูค่ะน้ำพริกเผาอ่าน้ำพริกเผาอ่าแคบหมูค่ะเดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ เดี๋ยวกินก่อนค่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวต้องขอเวลาพักผ่อนอีกสักพักนึงก่อนนะคะ我食完俾我唞一唞先，我等等晏啲先，等晏啲先，我再再整餸俾大家睇。เดี๋ยวไปทำให้ดูค่ะ เดี๋ยวรอเย็นๆก่อนนะคะ กินเสร็จก็ขอเวลาพักผ่อนอีกนิดนึงจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวจะกินให้หมดค่ะ เดี๋ยวมันร้อนอากาศมันร้อนจ้ะพี่น้อง กินอีกสองคำซดอีกสองคำก็จะไปแล้วจ้ะ เดี๋ยวจะกินต่อจ้ะ 嗱，一陣我再食嘅，因為實太熱啦，大家我要去換衫先。實太熱啊，出晒汗。แค่นี้ละค่ะ เดี๋ยวจะกินต่อให้หมดค่ะ เดี๋ยวรอก่อนนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งค่ะ เดี๋ยวจะไปทำกับข้าวให้ดูค่ะ เดี๋ยวจะกินให้หมดค่ะ เดี๋ยวรอก่อนไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนจ้ะพี่น้อง งอให้อุ่นซ่ามาจอยฟ้าหน่อยเสร็จแก好啦，今日係咁多啦，大家出嚟見到大家咁啫，係嘛？交下貨俾人啊嘛，個咪田雞仔又送我翻火星噶啦。 <laughs> ไม่งั้นถ้าไม่ออกมานะคะกบน้อยก็จะส่งกลับดาวอังคารนะคะ ก็ไม่จะจะไม่จะเงียบเหงาแล้วทีนี้ไม่มีใครออกมาก็จะเงียบเหงานะคะ ต้องออกมาช่วยช่วยกบน้อยหน่อยค่ะ <coughs> ค่ะลาไปแล้วค่ะพี่น้องแค่นี้ละค่ะ ใจกินนะตาค่ะบ๊ายบาย。